ครั้งแรกที่บุกสวน ยายแป สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยิ้มแม่ตัวได้เฮ้ย เฮือน สบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลูก
หมออึ่งได้สะ
ขึ้นเลื่อนแล้ว
เพื่อนเฮือนเลย
ไหน
อืม เป็นยังจังไหน่ะ
โอ้โหน้ำมันวัว ไห้กี้กันนุ่งกันเรียกกันไหน
ห้วยของบ่แบ่งซ้ำกันเฮ้ย ปะแป้เจ้าคือบ่หาบ เอ้านี่นากระทั่งหาบก็มี
มันบ่ไหว บาทจะชูนบ่ได้มาฮะ
อืม อืมบ่ได้ใส่โอใส่เอเลย ถอกโลด บ่ทันใจอีก อืม คุ้มงามก็งามเลย
มาทันใจขนาดน่ะ
ยายแป
เออ
จักมือหดเถื่อนะ
สองสามมื้อ
โอ้สำคัญสะเนาะ
อืมหากะสิโฮดอีกนี่อันนี้นะ
นี่นะหดคู่มือนะหดมือละน้อยละน้อยหะเด้บานนี้บ้ามือหดสามมือจังหด
สามมื้อมื้อสี่แม่นหด
อืม
บ่จักมือหดหดแล้วนั่นจักมือจักอันนั้น
พอแล้ว
หดแล้วน่ะจักโมง
พ่อพ่อ
มันเบิดยังไปดูดขึ้นมาอีก เครื่องและโฮดนี่นะ
เดี๋ยวหากับเปิดบ้านนี่โอ้ย
เออ พอ <laughs> สิหัวซะดอก ทั้งแม่เฒ่าห้องทั้งร้านเคยพอได้ยิน ของปลูกกับปลูกอะลีอะลอ สุดแสงหูแสงตา
ห้องเป็นน้ำใส่นะ แต่เขาสบายอันนี้เพิ่นมันบ่มีหม่องว่างได้ให้หน้าเพิ่น
อ่ะตัวนี้มันง่าย อ่ะตัวมันง่ายพอ
ยังไงนะโอ้ย
แค่ตั้ง
ก็นั้นแล้วเขาเอาแพร่ตั้งมาเห็ดแต่ละเจ้ให้หน้านะ ทุกคนเพิ่นลืมลืมลืมผิดว่าอันนั้นละ พุดเบิดเต็มให้เลย ปลูกห้องไรลูกๆไปหมด
มันกะถ่วมคุ้มบังโม่บ่แล้วตัวมันเข่าน่ะ มันงามได้นี่เนาะน่ะนี่ต้นนี้จนว่านั่นเลย ใส่ปุ๋ยบ่คือคุ้มเคี้ยวหลึมๆก็มี
มีอะไรอยู่ที่รถเนี่ย
ได้ ฮะ
จักหยังจังใส่ลีน จักหยังจังใส่ลีน อืม
บาทจะชูนบ่ได้จัก
อืม
จะหาคณะ ผู้เฒ่าขนาดขนาดว่าหลายคนนะแม่ หิวเอาบัวหิวนะตื่นมาละแค้นจริงบ่ได้
ชุมเฮาผู้หาหกคนโพดเมื่อคืนยังทุ่มสองทุ่ม
เออ ทีนี้แล้วสิเพิ่นน่ะน้อยคน อันบักโม่เพิ่นหลายๆนะ กูน่ะแล้วฮดนะ
เราหดหลายสามสี่มื้อจังหดเทื่อหนึ่ง
มันก็มันติดแห้งกับบ่ใจ
นี่เด้คุ้มนี่ปะแป
เกิดสิเละเนาะสองสามคนโฮดตาเป็นหยัง ดีนะอัน แม่มากอดบ่ได้ลงมา เอาเห็ดหยังวะ โอ้
เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดบุญบ่
เอาละแม่ ได้ฮาวานสิฮุบขั้วออกไปอยู่ต้นดู
นี่ฮันหก
ฮาวามิ้นยมมิ้นยายันกินยาเขาเนี่ยอยู่เนี่ยกินฮาวา
ใส่ที่ไร
อืม เผื่อสิแล้วยังจะสิแม่นจักให้
ใกล้ๆทำนี่เจ้าได้แป
หั่นน่ะในตารางหั่นน่ะ
จักโตกับแป คนเห็นมันงามคุณพ่อ
มันก็งามแหละไก่กะเพราทอง แม่น้องดำไปวัดว่าซั่น อืมพี่น้อง ของเขาแหละมันสีล่ามเครือเลย มันงามเนาะมันจนสีลามเครือมันจนโปกป่าคุ้มเลย ครั้งแรกที่เฮามาสวนพี่น้อง ครั้งแรกที่มาสวนยายแป อืม จูบขึ้นมาใส่ร่องเอา จูบขึ้นมาใส่ร่องเอาแล้วก็ตักไปโฮด
เขาบ่ปลูกแล้ว ถามผู้เจ้าเบี้ยโม่เขาผู้ได้เลย เอาไว้ได้สิ เขาบ่ให้จะบอก บ่ให้แล้วก็ยา บ่บ่เขาบ่เอาไว้แซมก็เอาไว้ลูก
เอาแล้ว เอาแล้วนี่ เอาไว้แล้วแช่แต่แช่
เอาไว้ในไสน่ะ
โอ้ยนี่ไงนะ ไปไว้
โอ้กระทามผู้เจ้าเขาผู้ซื้อมาเลย
ก็สาม แช่ไปสามมันตาย
ถามผู้เจ้าเขาผู้ซื้อก่อนเลย เขาโหดลายลีเจ้าจนถึงกลุ่ม
ก็โฮดนั่นนี่แหละหมู่บ้านมันจังนานแล้วนะ
จนถึงคุ้มหักคุ้มเขาน่ะสิบ่บ่เลิกบ่ใหญ่ท้องเฮาเนาะ
นี่คุ้มหน่อยคุ้มจ้างน้อง นี่คุ้มพักเทียดไป
อ่า หดแหละ
คุ้มหน่อยมันผงใหญ่มันก็บ่เป็นหยังเนาะ
ของของ ยายแปรน่ะหดบ่ได้จักเทื่อหดไปเลยเลย แล้วคุ้มได้หดแล้วหดมั่วเลย
อืม
งามดี โอ้ค่ะ เขาพาแต่งามคือกันดี อ่าใช่ละ
สองคนเห็นเนาะ เฮาผู้สี่หาคนแต่ละมื้อก็ยัง ทุ่มสองทุ่มสุมเฮาน่ะหดยามมื้อแลงสุมเฮาน่ะ ค่ำๆแล้วลงหดสามสี่โมง ใครแน่มัน
เพราะมันแรงก็ดีอยู่ได้แล้วมันอากาศเย็น
อืม
อากาศเย็นมันคือมามันก็มันเหี่ยวบ่ล่ะ
อันอาศัยวานแล้วค่ำก็สร้างมันหั้นเด้มันบ่แดด หดยามมื้อเช้านั่นนี่มันผัดน้ำมือสวยออกหั้นเด้ลุง
ตามใจแล้วก็มันหายก็เอา
เขาบ่ให้แล้วก็บ่เอา
ไม่แป้มาเอาไว้แซ่บ
เออเอาไว้แช่มาไว้แล้วเอาแล้วนี่นี่
ฟังเจ้าเขาก่อน
อย่างนี้ คนมาเฮ็ดไม่กี่ได้เละของเขาเลย ยาแล้วคือยาเลย
เมื่อยเนาะมันหลายเลย
เจ้าเมื่อยอยู่พี่อ้าย
<laughs> เพื่อสิแล้วเนาะเอาพื้นอยู่ ถ้ามันดูดใส่เพยงพยางนะมันก็สิไวกว่านี้อยู่
นี่น่าเห็ดอีกแต่ว่าพี่อ้าย
เออฟังไปแล้วสิคือ
เออ
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง